CYPHERLOGY MVP เจมส์ซัดซัดซัด ลำกูไม่
Rubicon.
diss ใครก็แล้วแต่พวกมึงจะคิดไงตัวกูไม่ฟิตให้คนเขางงตัวกูจะ flow ให้คนเขาชมตัวกูไม่ฟิตให้คนเขางงตัวกูจะ flow ให้คนเขาคิดเยี่ย เออเออกูเริ่มลั่นตอนวงการกำลังร้อนเหมือนเหล็กน้ำพีโดนทุบด้วยไฟและด้วยค้อนพอแดดส่องฟ้ามึงลุกขึ้นมาเหอะเพื่อนพ้องก็มีเงินทองมึงนะเป็นพี่นะเป็นน้อง ไม่พิมพ์ไม่โพสต์อะไรให้มันเป็นลาคีในประเทศที่ฆ่าคนตายสุดท้ายกลับกลายเป็นคนดีเอ้ยแม่งคงเป็นกรรมของประเทศขนาดเลือกตั้งเสร็จแล้วยังได้ผู้นำผิดประเภทว่ะ ก็สุดเขตแดนสยามมันคงไม่ถามมันมีอะไรสถานการณ์มันเป็นยังไงที่ปลายน้ำขวาน ก็ภาคใต้ยังติดไฟไง เยี่ย สถานการณ์ของไฟใต้กูก็เสียใจแต่ไม่เท่ากับที่น้ำใจคนไทยมันดับสลายไปใครอยากให้คนเคารพจ่ายเงินใต้โต๊ะรับรองสบายใจไหนหลักภาษีประชาชนกูเห็นแม่งมีแต่คนจนค่าแรงที่น้อยก็พอทนเบื่องานไม่เท่ากับเบื่อคนว่ะ work hard play hard ไม่ได้ทำงานอยู่หลังคนไม่อยู่สบายมาหลายคนที่คือโคกแข็งแรงและเก็บแดนโชว์มันเป็นฮีโร่โอ้